จะปั๋นปอนปี๋ใหม่เน่อ สังขารปี๋เก่าก็ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดรอดเถิง ต๋นตั๋วแห่งข้าก็จะขอปัดเคราะห์ปัดภัยหื้อ เคราะห์ตังหลังอย่าได้อยู่ท่า เคราะห์ตังหน้าอย่าได้มาปาน เป๋นเมื่อคืนเมื่อวัน เมื่อหลับเมื่อตื่น เมื่อยืนเมื่อย่าง เมื่อนั่งเมื่อเตียว เคราะห์เจ็บหัวและมัวต๋า เจ็บขาเจ็บน่องเจ็บต๊อง แล้วก็เจ็บแอว อย่าได้มาวงแหวด เคราะห์ตากแดดตากฝน เคราะห์จ๋าม เคราะห์ไอ เคราะห์ไข้ เคราะห์เมื่อย เคราะห์เหน็ดเหน็ดเหนื่อยเหนื่อย อย่ามาย่างก๋าย ขอหื้อตกยกย้ายออกไปจากต๋นไก๋ๆ ตกจากประเทศไทยไหลไปเมืองญี่ปุ่น บุนไปเมืองคาเฟล เลี้ยวไปเมืองคูเวต ประเทศสหรัฐอเมริกา อย่าปิ๊กปอกมาเมืองไทยแหมซ้ำ ขอหื้อไหลตวยน้ำพญาไปตางใต้ เคราะห์เป๋นมีดเป๋นมุย ไห้ไห้หุยหุย ขอหื้อตกออกไปอย่าไหลมาตางนี้เน่อ นับแต่นี้ไปตางหน้าก็ขอหื้อสูเจ้าเขาอยู่อย่างสุขสบายใจ๋ หลับดีนอนดี 10 ปี๋ บ่หื้อไปตางอื่น หมื่นปี๋ บ่หื้อไปตางไก๋ ขอหื้อมีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้า อยู่กับลูกกับเต้า เป๋นเจ้าเข้าเจ้าเฮือน ขอหื้อมั่งมูลตุ้นเต้าเข้าเต๋มเล้าเต๋มหลอง ดูตั้งกิ๋นดูตั้งตาน ขอหื้อสมเจยบานเหมือนปอนตี้เอามาฝาก ตกน้ำอย่าหื้อไหล ไฟลามอย่าหื้อไหม้ จะไปไก๋ก็เหมือนไปใก้ ขอหื้อไปได้ต๋ามสบาย จะไปตางบนก็ขอหื้อได้ขี่เครื่องบิน จะไปตางดินก็ขอหื้อได้ขี่รถจี๊ปรถเก๋ง บุญมีผีโพธิ์ได้เป๋นมหาเศรษฐีโลกในเมืองไทย บ่ว่าลูกหลานคนใดบ่หื้อได้ตุ๊กข์ได้ยาก เก้าจะตุ๊กข์ 10 จะตุ๊กข์ก็มีรถยนต์โฮงสี เก้าบ่มี 10 บ่มีก็มีรถ 10 ล้อไว้ฮับจ้างละเข้า ขอหื้อเจ้าอย่าลืมคุณบิดามารดา อย่าว่าป้อว่าแม่ เถิงต๋อนเฮาแย่มีแต่ป้อแม่เต้าอั้นตี้จะจ้วยเฮา คุณป้อมี 21 คุณแม่มี 12 อย่ามาปกป้องห่มไว้เป๋นร่มจ้องเงาบัง ดังคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ยะถาวาริวหาปูรา ปริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัสสิโต สัพพะเวรามะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง ขอหื้อเจริญเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเน่อ